สวัสดีครับ พบกันวันที่ แปด เดือนแปดอ่าวันที่ แปด เดือน สาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับ มาพบกันอ่ากราฟสดนะฮะทองคำเนาะ นะครับ ข้อดีนะครับมันมี มันมีสัญญาณ นะครับทองคำมาเนาะซึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือ เป็นเป็นของชุด เอช สี่ นะฮะ อ่าวิ่งลงมาที่ ดี เอ็ม เนาะนะครับ ก็ตำแหน่งนี้นะฮะเป็นสัญญาณ buy นะฮะเป็นสัญญาณเข้า buy นะครับ ซึ่ง ทองคำเนี่ยได้สร้างนะครับรูปแบบเนาะการวิ่งลงมานะฮะตรงนี้คือ ดี เอ็ม โซนของ สี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ไม่ถึง ดี เอ็ม เนาะนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะฮะ คือตำแหน่งลักษณะหน้างานแบบนี้นะฮะเราจะย่อ buy นะฮะเราจะย่อ buy บริเวณแถวนี้เนาะก็มีโอกาสที่ จะวิ่งขึ้นไปนะฮะถ้าเป็นสุดบล็อกก็ประมาณ สองศูนย์เจ็ด อ่าสองหนึ่งเจ็ดศูนย์ สองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ ด้านบนเนาะ ก็มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นมาโซนด้านบนนะครับทองคำเนาะสำหรับ อ่าวันที่ แปด นะครับ ตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีทั้งสี่ท่านนะฮะเรามาพบกัน กราฟสดประจำวันเนาะนะครับ ก็ หลังจากนะฮะที่ พวกเรานะฮะ analysis กันมาเนาะนะครับ เหตุผลนะฮะด้วย แท่งเทียนสี่ชั่วโมงนะฮะด้วยแท่งเทียนสี่ชั่วโมงก็ จะเป็นนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลบอันนี้ออกก่อนเนาะ ครับ เดี๋ยวผมจะจะเริ่มทำให้ดูตั้งแต่ ตอน analysis zone นะครับว่า ก็จะมีแต่ demand อย่างเดียวนะครับ ไม่มี เอส พี เลยนะครับ กราฟอันนี้ก็ย่อ buy อย่างเดียว ตรงนี้มันเป็น demand ของ สี่ ชั่วโมงเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูเนาะ อ่าเราสามารถ buy ได้เลยนะครับ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ คือทุกท่านจะเห็นว่านะครับ เมื่อเช้านะครับ ถ้าเรานะฮะได้เข้ามาดูกราฟเนาะ คือเอาหลักการง่ายๆเลยก็คือ เอช สี่ นี่แหละนะครับ จะเป็นตัวที่เราใช้เทรดบ่อยที่สุดเนาะ อ่ากราฟ เอช สี่ นะครับ จะเป็นตัวที่เราเทรดบ่อยที่สุดนะฮะ อ่ากราฟ เอช สี่ เนี่ยมันจะมีแบบที่เราเห็นเนาะ แท่งนี้ก็ใช้ไม่ได้นะ แท่งนี้ใช้ไม่ได้ แท่งนี้ยังไม่ปิดเนาะ แท่งนี้ อ่า ปรากฏว่าเราใช้แท่งนี้ฮะหนึ่งกับแท่งสองเนี่ยนะครับ เป็นตัวกำหนดเนาะ เพราะว่าแท่งหมายเลขหนึ่งเนี่ยมีการเบรกเนาะ แท่งหมายเลขสองขึ้นไปเนาะ อ่า มันสร้าง L ไว้ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้คือ L นะครับ ตรงนี้คือ High นะฮะ นี่ของ เอช สี่ นะฮะ ด้านบนไม่มี เอส พี นะฮะ มีแต่ demand ด้านล่างเนาะ ที่เป็นกราฟ day กราฟสัปดาห์อะไรเป็นหลักเนาะ อ่า มีแต่ อ่า ดี เอ็ม นะฮะ ดังนั้นนะครับ ผมพิจารณาว่าใช้แท่งเทียนสองแท่งเนี่ยฮะจับกันเนาะ ก็คือแท่งเทียนอ่าของสี่ชั่วโมงจับกันเนาะ จับกันแล้วมันเบรกขึ้น มันมันได้สร้างรูปแบบขาขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก มันก็จะมี ดี เอ็ม อยู่ตรงนี้นะครับ ก็รอให้ เอ็ม ห้า นี่ปรับลงมาเนาะ มีการยกก็มันยกแล้วเมื่อกี้เนี่ยอ่ะฮะ มันยก อ่า ทีนี้เราไปดู เอ็ม ห้า นะฮะ คือมันจะขึ้น มันจะขึ้นเพราะเพราะเจ้านี้แหละนะครับ อ่า เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม mark ดี เอ็ม ไว้ก่อน สักครู่หนึ่งนะ เรา buy ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผม mark ดี เอ็ม ก่อนสักครู่หนึ่ง อ่า ทีนี้นะครับ เราก็จะ mark ดี เอ็ม zone เนาะ ง่ายๆเลย ก็แท่งที่มันใช้ได้ก็จะเป็นแท่ง เอช สี่ ที่ผมอธิบายเมื่อกี้นะครับ อ่า ก็จะ mark ดี เอ็ม zone กันเนาะง่ายๆนะครับ อ่า ผม mark แท่งนี้นะ กับแท่งนี้มาที่ low เนาะ ดึงลงมาเลย ง่ายๆนะครับ ใช้ เอช สี่ จับกันง่ายๆเลยเนาะ อ่า ปึ๊บ นะครับ มันจะมี มันจะมี demand zone อยู่ตรงนี้นะครับ ทุกท่านเห็นนะ มี มี demand zone อยู่แถวนี้เนาะ อ่ะ mark demand zone คือ demand zone ของเราก็คือ เอช สี่ แหละนะครับ อ่า โอเค จากนั้นเนี่ย มันมี demand รับแล้ว เราไปดู เอ็ม ห้า เลยเนาะ ตามกระบวนการนะฮะ ตามกระบวนการเนี่ย เราจะรอให้กราฟ เอ็ม ห้า นี่วิ่งลงมานะครับ เห็นไหม ก็มันวิ่งลงมาเมื่อเช้านะฮะ กราฟ เอ็ม ห้า นี่มีการวิ่งลงมานะครับ อ่า มีการวิ่งลงมาเนาะ วิ่งมาอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ แต่ไม่ถึงนะ ไม่ไม่ถึง ดี เอ็ม แต่ถือว่า อ่า จังหวะประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้เนาะ ขอแค่มันใกล้ๆก็ ก็โอเค บางกรณีก็อาจจะใช้เลยนะครับ เมื่อมันวิ่งมาตรงนี้นะครับ แล้วมันมีการยก ยกมาตรงนี้เนาะ ใช่ไหมฮะ อ่ะ แต่ แต่จังหวะนี้มันยืนไม่ได้ใช่ไหม จังหวะนี้ยืนไม่ได้แล้วมันย่อไปอีกทีหนึ่ง อ่า จังหวะที่มันยืนได้นี่ก็คือมันยืนได้ด้วยแท่งเนี่ย เห็นไหมฮะ มันยืนได้ด้วยแท่งนี้นะ อ่ะเราตีมาเลยนะครับ เราเราตีมาเราจะเห็นว่ามันเบรก นะครับ มันมันเบรกไหลตรงนี้ด้วย ไหลตรงนี้นะ ไหลเนี่ย โอเคไหม อันนี้คือจังหวะที่เบรกไหลนะครับ เบรกไหลเนาะอ่าดังนั้นเนี่ย เมื่อมีการเบรกไหลเนี่ย เราจะใช้โครงสร้างชุดนี้นะฮะ เป็นตัวกำหนดว่าระยะทองคำจะวิ่งไปถึงไหนเนาะนะครับ ก็เราก็จะเอา Fibo นะฮะมาตีเลยเนาะ มาตีจากตรงนี้นะครับ ตีจากตรงนี้เลยนะครับ ตีลงมา low นะครับ เราจะเห็นว่า ทองคำชุดนี้นะครับ มีโอกาสวิ่งขึ้นไปนะครับ อาจจะวิ่งไปที่ โซนแถวนี้เลยเนาะ คือตรงนี้เป็นเป็น ที พี นะครับ เป็น ที พี อันนี้คือ ที พี สุดบล็อก นะครับ เราเลือกเอาเลยสองเส้นนี่แหละ มันมันจะวิ่งขึ้นไปสองเส้นนี่แหละ คือผมคิดว่ามันจะวิ่งขึ้นไป ที พี อ่า ที พี สุดบล็อกนะนะครับ ก็จุดเข้าเราจะอยู่ตรงนี้จุด buy นะนะฮะ เราง่ายๆเลยเราจะ buy ขึ้นไปอย่างนี้ โอเคไหม นะครับ เราจะ buy ไปอย่างนี้ อ่า โดยการวาง stop loss นะครับ stop loss ก็จะวางตามตามวิธีการเลยเนาะนะครับ ก็จะวางไว้ตรงนี้ อ่า อันนี้คือ stop loss นะครับ จุดนี้คือ stop loss อ่า stop loss ตรงนี้เนาะ จุดเข้า buy นะฮะ จุดเข้า buy ก็ อ่า บางทีอาจจะเป็นจุดนี้เนาะ นะครับ แถวนี้แหละ ใช่ไหมครับ จุดเข้า buy จริง แต่ว่าบางกรณีเนี่ยนะฮะ ให้เราสังเกตพฤติกรรมด้วยนะ บางกรณีมันอาจจะวิ่งมาไม่ถึงไอ้ โซนโซน buy ของเรานะ มันมันอาจจะมีการย่อลงมาแล้วก็ดูดูด้วยบางทีมันย่อมาถึงไหล่พวกเนี้ยมันก็ดีดดีดขึ้นได้เหมือนกันเนาะบางบางทีเราอาจจะแบ่งเข้าออเดอร์นะฮะ บางทีเราอาจจะแบ่งเข้าออเดอร์ไปเรื่อยๆเนาะนะครับ มันมีโอกาสที่จะขึ้นนะฮะ ตรงนี้สามารถย่อ buy ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นมาในลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ ได้รับหนังสือกันยังนะฮะ ได้รับหนังสือครบหรือยัง ครบยังฮะ หนังสือที่ส่งไปได้ได้ได้รับกันครบหรือยัง นะครับ ใครรับแล้วเข้าไปกดกดรับของด้วยนะนะฮะ เข้าไปกดรีวิวรับของด้วย น่าจะถึงแล้วแหละนะฮะ สำหรับใครที่สั่งมาวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้นะฮะ ไปฝึกนะฮะ ไปไปฝึกแท่ง เอช สี่ นะ นะครับ แท่ง เอช สี่ นะครับ ส่วนมากเรา ที่เราได้เทรดกันเนี่ยเราจะเทรด เอช สี่ นะครับ ในรายวันนะ คือการวัดนะครับ อ่าเรายึดเรายึดแท่งที่เข้าเบรกนะฮะเปิดเปิดไปดูในหนังสือเนาะนะครับ เราจะเริ่มวัดจากตรงนี้นะ เราไม่ได้วัดจากตรงนี้นะ นะครับ เราจะวัดจากไอ้จุดแท่งที่เข้าเบรกอ่ะวัดลงมานะครับ บางกรณีมันส่วนมากนะนะคะส่วนมากมันจะเป็นแบบนี้ มาโซนนี้ แล้วขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แต่ในกรณีเนี้ยมันอาจจะไม่ถึงเนาะมันอาจจะวิ่งมาตรงนี้แล้วขึ้นเลย อ่าเข้าใจเนาะการใช้แท่ง เอช สี่ นะฮะเข้าใจแล้วยังอ่าแท่ง เอช สี่ นะลองไปฝึกนะครับ แท่ง เอช สี่ เนี่ยมันก็จะอ่าประกอบด้วยแท่ง เอช สี่ สองแท่งที่ใกล้เราสุดนะครับแท่ง เอช สี่ สองแท่งที่มันอยู่ใกล้เราสุดๆอ่าสมมติว่าเป็นอย่างเงี้ยสมมติว่าเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะอ่าเป็นอย่างนี้ นะครับ มันก็จะมี demand เนาะอย่างนี้นะครับ มันก็จะมี demand นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างของ ซี พี ที เนาะนะครับ แล้วก็มันก็จะมี demand zone ใช่ไหมฮะ ตรงนี้คือ demand zone อ่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้เลย อ่าแล้วกราฟ เอ็ม ห้า เนี่ยมันมีการวิ่งสวนลงมานะครับ ตรงนี้คือ demand นะครับ นี่คือโครงสร้างที่มันเป็นขาขึ้นเนาะอ่า อันดับแรกนี่มันมันจะได้เทรนมาก่อนถูกไหมนะครับ ตามตามวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือเราเราจะมองเทรนด้วยแท่งของ เอช สี่ ก่อนที่ที่มันเบรกกันนะฮะอ่าของ เอช สี่ เป็นเทรนขาขึ้นเนาะนะครับ จากนั้นนี่กราฟ เอ็ม ห้า มันจะวิ่งสวนมา วิ่งสวนลงมา มาใกล้ๆ demand หรือแตะ demand ก็ได้ แล้วมีการยกขึ้นนะครับ แล้วมีการยกขึ้นในรูปแบบของโครงสร้างนะฮะยกเหนือไหล่เนี่ยนะครับ จากนั้นนี่ย่อมา buy ขึ้นไปนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเสริมเรื่องอันนี้ให้อีกนะฮะ ก็ระหว่าง demand zone กับแนวรับเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ demand zone กับแนวรับต่างกันอย่างไร คือมันมันใช้งานแบบเดียวกันนั่นแหละนะฮะ แต่มันจะต่างกันที่ว่า demand zone จะมีเทรนนะฮะ แนวรับจะไม่มีเทรนนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไอ้เจ้า demand zone เนี่ยจะมีพลังมากกว่าแนวรับนะฮะ หรือแนวต้านเช่นเดียวกัน แนวต้านกับ เอส พี ต่างกันอย่างไร มันใช้งานเหมือนกันแต่ เอส พี เนี่ยมันจะมีเทรนด้วยนะฮะ เอส พี มันต้องเกิดเทรนก่อน แล้วย้อนกลับไปตรงนี้จะเป็น เอส พี แต่ต้านนี่ก็คือเป็นต้านเลยนะครับถูกไหมดังนั้นเนี่ยการใช้ demand zone หรือ เอส พี zone เนี่ยจะจะดีกว่าใช้รับต้านนะฮะโอเคเนาะมันมีเทรนรองรับนะฮะอ่ะโอเค ประมาณนี้แหละนะฮะการสอนประจำวันเนาะกราฟสดนะฮะเดี๋ยวลองไปฝึกกันดูนะฮะลองไปฝึก analysis ลองไปฝึกหาอันนั้นกันดูเนาะถ้าคิดอะไรไม่ออกก็อ่าก่อนเทรดนี่อย่าลืมดูแท่ง เอช สี่ จับคู่นะฮะว่ามันเป็นเทรนฝั่งไหนนะฮะที่ที่มันสมบูรณ์นะฮะก็ลองฝึกกันดูแล้วใช้ เอ็ม ห้า เอ็ม หนึ่ง ยิงนะฮะตั้ง stop loss ที พี บริหารเงินทุนเงินให้ดีนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะฮะสวัสดีครับ